ได้บ่
บ่ทันได้เอา อยู่ไหม
นี่ครับ เป็นปลาค่อใหญ่ กำลังจับปลาค่อใหญ่แล้วครับ มึบ มึบ
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่
ปุ๊บ มึบ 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 มึบ
บิ๊กฟุต
มึบ นั่น ได้ละตัวใหญ่
กิโล
ไปเด็ด เอาถุงไปใส่ให้แน่
เดี๋ยว ปลาดุกอยู่
เราก็เอาดุกอยู่
โอ้ โอ้ย เดี๋ยวก็ได้ปลาดุกใหญ่ ปะโต เท่านี้แหม
นี่มันปลาดุก
ปลาใหญ่หมานขนาด
โอ้ย มันไปมามันได้เนี่ย
เท่านู้นดี เจ้าต้องย่างไปเปลี่ยนมือเดียวบ่ได้ เอาใส่นั่นละ
เออ
ปาด
ของใหญ่บาด
ได้สาแล้วนั่นน่ะ
มันต้องมีอีก ต้องมีอีก วะ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงกบสิพาสาสางจับปลาด้วยครับ กำลังตั้งเครื่องอยู่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ลุงกบสิสาปลา พากันมาเบิ่งนำกันเนาะครับ ว่าสิหมานบ่หมาน เดี๋ยวคันน้ำแห้งแล้วลุงกบสิถ่ายให้เบิ่ง
มีปลาซิวปลาหยังพร้อม
กายเครื่องแล้วพี่น้อง กายเครื่องแล้วครับ ตอนนี้ลุงกบนั่งเฝ้าเครื่องอยู่ครับ ถ้าเบิ่งมันสิได้ปลาบ่ เพราะน้ำขุ่นนี่เองที่ลุงกบว่าเป็นตามีปลาแน่ดอก พอได้กินอยู่ดอก ถ้าเบิ่งสิมีปลาค่อใหญ่บ่ ถ้าลุ้นนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ รอสักครู่ครับ น้ำแห้งระบาดนี่ครับ พ่อใหญ่จำเด็ดกำลัง
ดึงขึ้น
ลง ดึง ดึง พ่อใหญ่ดึง
ต้องดึงกัน
เอาคุณจานต่อครับ มาซอยจับปลาครับ สิมีพอได้กินได้อิ่มอยู่ดอก แต่ว่าหันขายคือจะบ่ฮอดดอกติ
ขายเจ้าของ เจ้าของสร้างแหละ ไม่มีปลาเนาะ
ดู ตัวจับปลาค่อใหญ่แล้วครับ เอาอยู่เด้ออาจารย์
ขายก็ขาย ซื้อก็ซื้อ
ขึ้นมาแล้วครับ มีปลาเอฟแล้วครับ
หาคนตัวนี้ ของเจ้าคือเป็นสี่วะ มันยังบ่ได้ดิ คันปลาตัวซ้ำนี่
อู้ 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 จับ จับ
เฮ็ดจังได๋เปิดออกนี่
จับ จับ จับปลาให้ได้ก่อน
ดึง ดึง
มันจับได้อยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าเบิ่งฮูของเจ้าด้วยนี่ เปิดออกก็บ่
นอนเฮ็ดเคเลียดอยู่พุ่นตัวหนึ่งครับ ประมาณ 8 โลละ เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดจับครับ ตอนนี้ไปทันฮอด พ่อใหญ่จำเดชจับปลาดุกแล้วครับ
ดูเพื่อจำจะโดนตอดนะครับ
พ่อใหญ่จำ <laughs> พ่อใหญ่จำจะร้องไห้ โอ้ บักใหญ่ดุดแล้วครับพุ่น
พ่อจำก็ไม่กล้าเหมือนกันครับ พ่อจำเสียวเลย ไปก็สอนปลาดิ
เนี่ยเอาปลาดุกเนี่ยไปขึ้นเนี่ย ไปใส่กระสัง
มาสอนยังไง มาไปเลยก็ปล่อยทีละถุง
กำลังซ่อนปลาซิวอยู่ครับ
บ่มีเวลาเก็บ
ซ่อนเอาปลาซิวกัน โกยหาปลาใหญ่ นั่น ได้มาแน่ล่ะ ปลาค่อตัวหนึ่งกับปลาดุกตัวหนึ่ง เริ่มจับไปเรื่อยครับ ตอนนี้กำลังเก็บปลาน้อยอยู่ครับ แต่ว่าในค้นหาปลาใหญ่ ไปเดี๋ยวกำลังค้นหาอยู่ แล้วก็เน้นๆ หวังๆ ในใจว่าสิได้พ้อบักส่ำแขนอยู่ครับ
ไป ไป ไป
มีไหมพ่อใหญ่ ใช่ไหม
ใหญ่มาแล้ว มาแล้ว เออ โชว์หน่อย ข้างหลัง
เอา เออ ช้อนมันเลยไหม
ปล่อยมันก่อน
ปล่อยมันก่อน
ปล่อยมันก่อนสิ
มันยังไม่อยู่ตัว
ฮะ โซ่
มันทันได้ยัง
จับขึ้นโซ่
นี่
อู้ อู้ อู้
เนี่ยมีตัวใหญ่ตัวนึง แล่นไปแล่นมาอยู่นี่แหละ
เนี่ย มันทันได้เหงา
ลงไปลงมา
เหงา
มันขึ้นเมื่อกี้นี่
แม่มันเหงาเลย เหงาตรง
ที่แรกบ่คนฟังมันบอก คนฟังโป่งดงมันนี่
ที่หากินสอน
ฮึบ ฮึบ บ่อยู่
กล่องนี่ซื้อมาจะใส่
สืบมันจะนำทาง
ปากมันแคบ
รุ่นปากแคบซะ พ่อใหญ่จำเดียดกำลังจับแล้วครับ เอาเบิ่ง เขาวะ เขาวะ ว้าย บ่เข้าอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ฝีมือต้นน่ะ
เอ้ย ไอ้ห่านี่
ฝีมือลุย เอาไปแล้ว เขาวิ่งแล้ว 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 <laughs> เขาวิ่งพอดี
เฮ็ดให้กูเลยแม่ เจ้าอย่าไปจับมัน
เอาใส่ด่างนำพ่อใหญ่เดชนะ เอาใส่ด่างนำพ่อใหญ่เดชนะ
เอานี่
เออ ยกขึ้น สู้ เออ นี่ได้แล้ว ตัวใหญ่บาดนี่ ได้ละ ได้ละ ได้ละ
ลุยตรงด้วยกัน
อยู่ซื่อก็อยู่ซื่อก็ได้เนาะ
เนาะ
เฮ้ย
จานต่อ ได้ตัวน้อยๆ ตัวหนึ่งท่อนี่ปูมือ ว่าซ้ำหำเจ้าของซ้ำ
โอ้ยนะ
ตัวน้อยเนาะ
อันนี้พ่อใหญ่จำเดียด พ่อใหญ่จำ เพิ่นมาให้กำลังใจครับ พ่อใหญ่จำหนา มาให้กำลังใจพ่อใหญ่จำเดียด
ใส่ในที่หัวเนี่ยเนาะ
อันนี้นักแท่งปลาอะไร
ทั้งปีนี่
แต่ถ้าเบิ่ง นั่นล่ะ มองตัวซี่นั่นล่ะ ว่าหั่นล่ะ นี่ล่ะ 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 อยู่ซ้ายนี่ล่ะ
หลายตัว เดี๋ยว
ตรงนี้ เออ เออ นั่น
แทงนี่ตายบ่ได้เนาะ เขาไปแทงสองเทียนปุ่งดง ฆ่าเลยเหรอ
เก็บบ่หอยจูบให้พอเอา
มันเลิกเติบเท่าไหร่ วันถือว่าเลิกเป็น
ชัวร์เลย
ไม่ชัวร์เลย เอาบ่อยู่ครับ
ตัวงามตัวนี้ไหม
โอ้ ผุดลงไปแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เอา เอาที่ตัว อย่าไปเศร้า อย่าไปหอยไหล เอาเขาให้มันได้ เปิดฝาออก สูบเลย
สูบแล้ว
เออ โอ้ย เพิ่นเนี่ยเก็บหอยเนาะ ไม่เดียด กำลังจับปลาดุกอีกแล้ว
โอ้ แบบนี้ลุงปองนะลูก
อ๋อ อ๋อ จานต่อ จานต่อ เอามันได้ปลาดุกกันบ่ ปลาดุกบ่ ปลาคอ
จุดเพียงไปด้วย
เอาตัวไหนมึนๆ เดี๋ยวไปคุม
เออ วิ่งได้อีกแล้วบาดนี่
วิ่งได้เปรียบปะ
เอา โชว์หน่อย โชว์หน่อย ไอ้ช่อนยักษ์
เดี๋ยวจับให้มันอยู่หมัดก่อน
เน้นไว้ก่อน
อยู่บ่น้อ อยู่บ่น้อ
โอ้ รุ่นนี้แล้ว เพี้ย
นั่น เอ๊ะ ปลาคอเนี่ยมันมักแม่ญิงว่ะ
มันมักแม่ญิงเนี่ย
แล่นมาหาแต่แม่ญิงว่ะ
แม่นสิ
เออ บักหอยมันแล่นมาหาแต่ทิดต่อว่ะ
มักแต่บักหอย
โอ้ย เอาให้เดียดเฮ็ดปลาหลุด เอา จับ เอา คืนได้ไหม เออ ได้ ได้ ได้
นี่เด็ดอะจะปลดเลย
นี่ปลาเข็งใหญ่บืนอยู่ครับ บุกดิกบุกดิก โอ้ ปลาเข็งใหญ่
ว่า
มันเอาไปบ่เบิด
ห้ามตับมึงอย่างเนี่ย
โอ้ย บ่แม่นปลาเข็ง โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ บ่ปลาเข็ง บ่แม่นปลาเข็ง บ่ปลาเข็งกับบักหอยว่าซั่น
ใกล้สิเต็มของแล้ว
มักแต่สองปลาเนาะเพิ่นนี่
ลุงไปเบิ่งกับไฟ
บัดนี้
ใส่ โซ่มึงดู
นั่น
ปลาเข็ง
ปลาค่อ
เอาติ เออ ปลาค่อกับปลาค่อกัน ไม่เดียดได้แล้วครับ ค่อหน่อย
โอ้ หนักจนพายบ่ขึ้นมาพี่
เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาก่อน
ไอ้นี่ใกล้สิเต็มของ
ขึ้นมาแก้หนาวนำ เอาปลาขึ้นมา พี่ พี่ เอาขึ้นมาทาพี่
มีตัวมันงาม
จนได้นำพายได้อยู่
เออ
เป็นไอเดียด ไอเดียดพออีกแล้วครับ ปลาแล่นลงมาล่องนา ท่อสูบ ตัวใหญ่อีกแล้ว ใหญ่เติบๆ
ผมใส่นี่ ใส่ถุงยางเอา ใส่ถุงได้ไหม
นี่ไม่ไปหาปลาไกล
กอกล้วยอะ กอกล้วยลูก
ย่างถือจะต้มเบาวะเลย
เดี๋ยวมันก็วิ่งมาตำขาเจ้าของ
อยู่นี่ละ เดี๋ยวกำลังเหยียบปลาอยู่
ล้างปลาออกครับ ล้างจากขี้ตม พอได้กินเลยครับ พอได้ป่นอยู่พี่น้องเอ้ย จับไปป่นผู้ละตัว ผู้ละตัว
อยู่ครับ ป่นคุ้มหนึ่งมันป่นธรรมดา
ป่นหมู่บ้านหนึ่งเหรอครับ กันป่นกินเลย
คันป่นเบิดนั่นนะ แจ้งพยาบาลเลยดิ
บอกผู้ใหญ่บ้านมา
มาประกาศเอาผู้ใดอยากกินป่น
ผู้ใดอยากกินป่นมาตักเอาครับ ตัวนี้งามเติบอยู่ครับนี่ บักปูรูเลยครับนี่ นี่บักใหญ่เลย โลกว่าอยู่ดอกเพิ่น
ป่นสิบัดนี้
อีกตัวหนึ่ง
ตัวละโลกว่าป่น
ตัวหนึ่งครับ
โอ้ มันสองตัวใส่ตัวนี้ ป่นสองตัวนี่ แจกหมู่สามห้อมเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ได้เสยวะ
ฮะล่ะ ดีแล้ววะ
โอ้ ตัวงามพร้อม
ฮะล่ะ ไอ้บักไหลไงไหมครับตัวหนึง
หอยแทงเห็นบ่
เห็น อย่าเบิ่งไก่ เบิ่งไก่บ่ได้มัน เห็นเลือดบ่ได้เขา
ฟังให้ดีเด้อ นั่นน่ะ ต้มเผ็ดสด
เอาน้ำออก
น้ำอีกถังหนึ่ง เจ้าสิตรงน้ำสองถังหนึ่งดิ
ครับ ปึ๊บ
ใส่น้ำไหมให้ข่อยแบบนี้
นี่
เรียกนี่เลย
วันนี้ไม่ได้อาบน้ำมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เออ มาพี่ เข้าไปพูดไหม ฮะ เข้าไปข้างในนู่น
อาบน้ำมาอาทิตย์หนึ่งแล้วพอดี
ขนาดเก็บที่เก่ายังได้ส่ำนี้เนอะ
ตอนนี้เดียดขึ้นมาแล้วครับ เอาปลามาล้าง
ล้างคนด้วยนะ เออ นี่ล้างกับปลาเว้ย <laughs> เอา
อ๋อ ล้างคนยังวะ
ก็ล้างคนก็ล้างให้มันถูกปลาน้ำนะ
นี่ครับ
โอ้
นี่แล้วขึ้นมาปลาล้าง เอา ยกใส่ดีๆ ไปนี่
เอาไปห้วยเนาะ ได้ส่ำนี้นี่ก็ว่าบางที
ฝันน่ะ
3 วันไม่
ฝันเอาติ
เอาบางทีได้ตัวเป็นโลกว่าก็มี
โลกว่าก็มี แต่มันไม่มีสิทธิ์ได้เท่านี้นะ
มันไม่ได้เท่านี้หรอก บอกเลย ได้เท่านี้ดิ นี่ที่จับนะ ไหนสวิงนี่ดิ นี่ละ มีแต่ตัวส่ำนี้แหละ ห้องแสง
ปลากันตัวงามอยู่ครับ แต่ว่าทันได้เบิดดอก มีรอบสองอยู่ดอก
จอบบ่อนมันก่อน ให้มันหมุนตมก่อน
ให้ปลามันขึ้นมากก่อนครับ มันตมเลิกแห้งมันเอายาก
เอ้า ที่มาหามึงเอ้ย ตำปกคนนี่ ปลาตัวเมียเปล่ามึง
ทำไมถึงรู้ว่าปลาตัวเมีย
มันตำของก็
เลือกบักหอย เลือกปลาซิวออกสิก้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิก้อย ก้อยปลาซิวเบิ่ง
บ้านนี่มีสามตัว
ซิวอยู่พุ่นก็หลายครับ บักหอยหลายโพด นี่ตัวอ้วน เดี๋ยวหาเบิ่งก้อยปลาซิวนะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้ มาแต่ละวันนะ
ไปตา
อย่าตะบุยรถกลับบ้านเลย คนเที่ยวทางไรก็ดอก
จับปลาแล้วคือมานั่งแก้หนาวครับ เออซุ่มจับปลาเพิ่นแก้หนาว
เราไปบอกนะตาจะไปไหนหนึ่งบางกิโล
มาไปอ่ะมาที่ต่อ
เนี่ยมาเดี๋ยว
หอดจันต่อจับหอยครับ
จับตะหอยนี่บ่เอาปลา
บ่
จับหอย
เดี๋ยวก็ไปเก่งทั้งตัว
ลงจนเบิดสางเนาะ หัวขึ้นว่าหั่น
โอ้ย
จนกูหนาวเนาะถามปลาเดชลงเพียงลงกับปลาเดชอะ
ไม่ได้กินก้อยปลาซิว
ถ้ากัน ถ้ากันหาผักบ่เป็นซุ่มมัน
ไปเอาน้ำมันไป
นี่ไม่รู้
เอาไว้
ว่ามันอยู่ตรงไหนตรงไหน
เจ้าภาพมีบ่น้ำ
นี่จะบ่ให้กิน
ห่วยคือวางซั่นบ่
จะได้อาบสาง
น้ำกินไม่ได้
ครับมันนี่ก็ได้อ้อมปลาไหลนะครับเนาะ เพราะว่า ไปแท่งปลาไหล <laughs> แท่งในตัวเดียวนะครับ เอามาออม กำลังสิกินเขาเที่ยงกัน ทั้งพูนทั้งแม่บ้านเพิ่นก็สิตำบักฮุงครับ แล้วก็ออมปลาไหล แล้วก็ย่างปลาคอหน่อยครับ ปลาคอใหญ่บ่ได้ย่างครับ มันได้หน่อยได้พอได้อยากได้กินซื่อๆครับ ปันพี่ปันน้องกินแล้วก็เบิดครับ มีบักหอยแหน่ปลาเข็งแหน่นั่นแหละครับ นี่ครับก็ กำลังแล้วพอดีครับ เหลือซีมันเกินแต่บ่เนาะ โอ้ นัวพอดีครับ แต่ครับแต่ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวก็แล้วแล้วก็จัดลงพระเขาครับ
มากินบ่ไหล
อาหารเที่ยงห้องก็มีตำบักหุ่งครับ
กินไปอย่างนี้บ่รสป่ะ
แล้วก็คั่วปลาไหลครับ
ปลาเผา
แล้วก็ ปลาย่าง
ตำมะ
แล้วก็น้ำส้มผักครับแก้มเราหมดแล้ว <laughs> อ่ะกินข้าวนำกันพี่น้อง เรื่องบรรยากาศตอนกินข้าวเที่ยงบาดเนี่ย
ลมก็เย็นหนาว
ชวนเพื่อนมากินด้วยกัน
กินข้าวนำกันเด้อครับ อ่ะพี่น้องกินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยงสาปลานี่ล่ะอีสานบ้านเฮาคนบ้านนอก หาอยู่หากินสินะครับ
หากินตัวหาหยังหาขายบ่
ไม่พอขาย พอกินก็พอได้กินอยู่
นั่งสูงบัดนั้นลงไปนั่งว่า ไหนกินตัวไหน กินอะไรลูก
ปลาเผาแล้วมันจะมันก็
จำอะไรลูกจำน้ำอะไร
ลมหนาวเล็งๆเขาปีไม่ทั้งเมืองได้เข้าดาวดีวะ
อ่ะพี่น้อง กินปลาไหลน้ำกันครับ
นั่งงมปลา บ่เที่ยงคืนดอก หลับอย่างเดียว
เนี่ยหลับ
แต่ว่าสินั่งถ่าร้อย ปีใหม่ เขาเดี๋ยว 4 ทุ่มไปมาตาหลับลง หลับลง เดี๋ยวมาถ่าแล้วนี่หลับ
อ๋อ
มีไปเล่นนะ ไม่แม่นที่นั่น
มันจะเข้า 3 ทุ่มนะ
ถามกัน ถามกันบ่ได้เลยจักทุ่มแล้วอะ 3 ทุ่มแล้วบ่โดนดอก เห็นปะ
หลับอ่ะ
มันโดน 4 ทุ่มไปมา หมอยลง หมอยลง มันหนาว หมุนเขาบอลเด้ หาไปมาหมุนเขา หมุนเขา
แหวงนี่ เกตดินมาใส่นี่สักหน่อย
เจออาหารตอนเที่ยงครับ สักหน่อย
นะ ไม่ได้ลุ่มสักหน่อย พอได้อยู่น้ำ
ไอ้เนี่ย เป็นคุ้มไม่ดีมันได้อุ้มกลัวมันเน้นเขา เขา 3 ตันกว่า
4 ตัน อาจารย์
ดันขึ้นมานี่
3 ตันกว่า 4 ตันหมดนี่นะ
นั่นก็เศษ
ตรงไหนขวาใช่มั้ย คือขัวหนูเมื่อวานปะ
คือเพื่อนกระแทบมันกระแทบ
บ่ คนนั่งทานกินแซ่บหมดแล้ว
ผู้ใดมาเอาเสียงป่ามันดี เสียงไปจางกันแก้สองรอบ
บ่
แกอยู่ด้วย
มันเลยไกล มันยังรถได้ไกล
แกไม่อยู่ดิ ว่าไปขายผ้าขายอะไร
อันโอ้ย
ช่วยเสียบิดา
รถแกบ่ระบือความใส่เนาะ ตำบักหุ่งเพิ่น ปันพี่ปันน้องแล้ว ยังพอได้อยู่ได้กินครับ พอได้ขาย ปลาหน่อยแห้งครับ อันนี้มีปลาคอหน่อย อันนี้ก็มีปลาเข็งครับ พวกเรามีตายคือหน่อย มีรุ่นโลอยู่สามตัวครับในกล่องเลย ใหญ่สุดครับ โดยประมาณบ่ได้ชั่งเนาะครับเนาะ แฮะๆ โลนี่แหละครับ มีอยู่สามตัวแค่นี้ครับ ปีนี้ปลาหน่อยครับ ในทาง นี่ก็ลูกไส้ลาครับ สวัสดีเอฟซีนะครับลูก สวัสดีครับคุณตาลูก สำหรับมื้อนี้ผมก็จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่หมานปานใดปีนี้ ปีหน้าถ้าเบิ่งมันสิหมานกว่าเก่าบ่ ก็บ่ฮู้กัน เพราะว่าซุปีมันบ่มีคนเฝ้านะ มีคนมาหาอยากหากิน ปีนี้ลุงกบอยู่บ้านตลอด อยู่นาตลอดบาดนะ อาจสิเหลือหลายกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องจั่งเบิ่งคลิปต่อไปเนาะครับ ว่าลุงกบจะหาหยังให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้พี่ให้น้องโชคดีมีชัยปีใหม่ ให้ถืกเลขถืกเบอร์ ให้ร่ำให้รวยสู่คู่สู่คนเนาะครับเนาะ ลุงกบขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ปึ๊กปึ๊ก